สวัสดีครับพี่น้องชาวน้ำขาว และพี่น้องชุมชนที่ใกล้เคียง เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากซุ้มนิทรรศการการเรียนรู้ในกิจกรรมแลนาไม่ลืมหลัง เพื่อวัตถุประสงค์ร่วมกันรำลึกถึงของดีในอดีต ให้เกิดความภาคภูมิใจร่วมกัน เพื่อที่จะร่วมกันอนุรักษ์ และก็เห็นคุณค่า หวงแหนในมรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษที่ได้สร้างและก็สืบทอดกันมา ส่วนที่สองก็คือเพื่อต้องการอนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เรียนรู้เข้าใจที่จะร่วมกันใช้ทรัพยากรที่มีคุณค่าที่หลงเหลืออยู่ในวันนี้ บนแนวเทือกเขาควนธงให้ได้อย่างมีคุณค่าและเห็นประโยชน์สูงสุด ควนธงกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในอดีต เรื่องราวของผู้คนในแต่ละรุ่นที่ได้เคยมีส่วนร่วมในกิจกรรมการสืบสานตำนานควนธง ความเชื่อที่อิงอยู่กับอุดมการณ์ที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา คือเรื่องของความหลุดพ้นจากอัตตา จากตัวตน ซึ่งเปรียบเสมือนกับแสงสว่าง ซึ่งเปรียบเสมือนกับโลกแก้ว ที่เรียกว่าพระนิพพาน ในการสร้างเจดีย์ของบรรพบุรุษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จึงมักจะสร้างโลกแก้วเอาไว้บนยอดสูงสุดขององค์เจดีย์ ไม่ว่าจะสร้างเจดีย์ขึ้นตามลักษณะของศิลปะของท้องถิ่นไหน เจดีย์ทุกๆองค์มักจะมีลูกแก้วอยู่สูงสุดบนปลายยอดเสมอ นี่คือหลักความเชื่อตามแนวพุทธปรัชญาทางพุทธศาสนา ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม ได้แหลงถึงเรื่องของลูกแก้วที่เอาไปสร้างไว้บนยอดสุดของเจดีย์ไว้น่าสนใจ ฝ่ายตาตาแก่เป็นหมอดู คิดคูณเลขอยู่ให้หลานชาย ปีขาลวันอังคารเดือน 5 ตกฟากเวลา 3 ชั้นชาย กรุงจีนเอาแก้วอันแพรวพราย มาถวายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ให้ใส่ไว้ปลายยอดพระเจดีย์ใหญ่ ที่สร้างไว้แต่เมื่อครั้งเมืองหงสา ชื่อวัดพระยาไทยแต่เรื่อยมา ให้ชื่อว่าพลายแก้วผู้แววไว้ นี่คือตัวอย่างของวรรณคดีที่แต่งขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแล้วก็ได้สืบทอดเรียนรู้กันมาจนถึงวันนี้ภูมิปัญญาในเรื่องของพุทธปรัชญาที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเรื่องของโลกแก้วในการสร้างองค์เจดีย์ยังตกทอดกันมาจนถึงวันนี้เจดีย์ควนธงตามคำบอกเล่าของบรรพบุรุษของผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานตำนานควนธงในแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ได้เล็งถึงเรื่องของลูกแก้วที่อยู่บนปลายยอดของเจดีย์ที่เปรียบเสมือนกับพุทธปรัชญาสูงสุดของพระพุทธศาสนาก็คือพระนิพพานเจดีย์ควนธงเป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลทางด้านเรื่องของรูปแบบอิทธิพลด้านความเชื่อความศรัทธา มาจากพระธาตุเจดีย์เมืองนครมีรูปทรงเป็นลักษณะแบบระฆังคว่ำ รูปแบบของเจดีย์มีต้นแบบมาจากประเทศอินเดีย ได้พัฒนาลักษณะมาจากเนินดินที่อยู่เหนือหลุมฝังศพ แบ่งออกเป็น8ลักษณะตามที่พบเห็นกันโดยทั่วไปคือ 1เจดีย์แบบทวาราวดี2เจดีย์สี่เหลี่ยมทรงปราสาทยอด3เจดีย์แปดเหลี่ยมทรงปราสาทยอด4เจดีย์ทรงปราสาทยอด5เจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูม6เจดีย์ทรงปราง7เจดีย์หย่อมุม8คือเจดีย์ทรงระฆังซึ่งเป็นลักษณะของเจดีย์ควนธง องค์ประกอบของส่วนต่างๆของเจดีย์ควนธงแบ่งออกเป็น3ส่วนที่สำคัญคือ 1ส่วนล่างที่เรียกว่าฐาน ซึ่งถูกออกแบบไว้รองรับองค์พระธาตุขนาดใหญ่มีรูปแบบมากมาย และก็มีฐานประทักษิณฐานไพรีหรือฐานเชิงบาท 2เรือนธาตุคือที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เคารพบูชาเจดีย์บางองค์จะมีพระพุทธรูป หรือมีพระธาตุในความเชื่อของคนในน้ำขาวและชุมชนใกล้เคียงเราต่างก็เชื่อมั่นว่าบนเจดีย์ควนธงมีการบรรจุพระธาตุเอาไว้ด้วย 3คือยอดเจดีย์ซึ่งเป็นยอดที่เรียวปลายแหลมมักชำรุดได้หายส่วนบนสุดมักจะเป็นลูกแก้วหรือเม็ดน้ำค้างเอาไว้ซึ่งถือเป็นอุดมการณ์สูงสุดตามที่กล่าวไว้แล้วต่อไปนี้คือความเชื่อความผูกพันของบุคคลในชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้เคยมีประสบการณ์ ตั้งแต่เด็กๆในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ทางกิจกรรมแลนาไม่ลืมหลังได้ไปร่วมสัมผัสพูดคุยมา เรื่องราวต่อไปนี้ได้ถูกบันทึกขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่9เดือนเมษายน พุทธศักราช 2553 ยายโครย อายุ 80 ปี บ้านอยู่หมู่ที่ 2 บ้านคู
ของป่าก็พอได้กินเหมือนสัตว์ไรปะนี่ โบเด็กๆ มันไปเที่ยวดักเนาะ ดักเหลียว ดักอะไรพอได้กินไปเลย จงกวางควานเลย ก็เตือนเลย ของรู้จักหมด
ส่วนมากก็เข้าไปที่ไหนเนี่ย ที่ถ้าหยิกกินของป่าหาจงอะ
คลองหันนี่
อ๋อ
ไม่ไกลๆ ไปคลองหัน
แต่เป็นควนธงตาโนไม่ขึ้น
ไม่เคยหันไปเลยหนูเชื่อ
ป่ามัน
ป่ามันย้อยไปแต่เด็ก ทำวัดนั้นเนาะ แต่ก็ทำเสาโบสถ์เสาโรง ทำเหมือนเอาไม้นั่นดอกลากกันมานั่น ขอนไม้กับควนธงมาดอก ไม้เย้ยๆ โตๆ เอามาลากมาทำ ของก็เปล่าก็เลยวันนั้น วันนั้นให้ไปลากไม้เอามาทำของวัดนั้น
ครับ
เขาลากมาตั้งเลื่อยมาหนูก่อนเนอะ
ไม้พาตั้งต้นมาเลย
พาตั้งต้นนั่นเลยเนาะ
พามาตั้งต้น
ถึงพามาเลื่อยกันในวัด
พามาเลื่อยวัด มันเครื่องเลื่อยแต่เด็กกับนายเลื่อยเลย สูงอยู่เนาะ
ที่ขึ้นไปยืนทำร้าน ทำร้าน
ที่ขึ้นเราดอยเหล่าควนธง
มันติดนี่แหละ แข็งแรงอยู่ ขึ้นไปเที่ยวเลยฮะ
โอ้ย ไม่เอาเลย
เด็กได้ช่วยยุ่ง
อดีตกำนันเจิน อายุ 77 ปี บ้านอยู่หมู่ที่ 1 บ้านโคแค
ถึงไปเที่ยวก่อนนี่เว้ย ไปถึงพบเจดีย์ก็เห็นมันของโบราณโบราณนี่ว่า ถึงเราพอลงวันนั้น พอฉันเช้าเลยไป
ใครคนพบ
พวกเรานั่นแหละขึ้นไปเที่ยวนี่ นี่ก็ไปเห็นว่า สมควรให้ชาวบ้านได้เห็นมั่ง ก็พาพระไปถางลงขึ้น เดินอยู่ 3-4 วัน ถางไปถึงก็มาเลยมาเห็น ถางเล่นใต้ต้นไม้ ไม้ตังเก บ้านนายเนี่ย
ในช่วงนั้นรอบๆ มันป่าต้นไม้อย่างนี้
เออ ไม้อย่างนี้เลย ถึงถางไปถึงไปมันนี่ก็ต้นเปล่าดู แล้วมาเลยมาเห็น ไปถางหล่าว ถางหล่าวถึง แล้วมาเลยก็มาเห็นหล่าว มาเห็นหล่าวถึงยืนแลกันว่ามันเป็นส่วนหน้าส่วนหลัง ถึงทำไปมาส่วนหลัง
ที่เรามาเลยตอนนี้
เออ ส่วนหลังมันสูงอยู่ ไปที่ถางส่วนหลังเห็น เห็นที่นี่มันไม่ชัด มันจะลงคือปูนขาวนี่เลย ปูนลายน้ำก็ เป่าถึงตาเห็นที่นั่น พอเห็นก็ถึง ก็ปีนั้นผม ปีหลังมาจากนั้นผมสึกนะ
สมัยนั้นตอนนั้นนายเจินบวชพระหรือเป็นเณรอยู่ เป็นเณรอยู่ อายุประมาณสักเท่าไหร่ได้
อายุ 20 พอดีนะ ผมมีญาติพระเลยก็ไม่ได้ญาติสึก
อ๋อ
ถึง
เจ้าอาวาสอะ ยุคนั้น
แต่จุดนั้นก็หลวงพ่อพรหมเนี่ย
หลวงพ่อพรหม
ครับ ถึงผมถึง เขาเห็นว่ามันเห็นชัดขึ้น ก็ระดมคนกันขึ้นไปทำบุญในเดือนนั้น ปีนั้น เดือน 5 ก็เดือน 5
เดือน 5
กลางเดือน 5 กลางแรกเลย ไปทำบุญนู้น
ปี 94 นะ
ครับ
คนแต่นั้นไม่เคยรู้เลยเนาะว่ามีเจดีย์
ก็รู้นั่นแหละ
มันนั่นเจินรู้ไหมตอนนั้น
รู้ รู้ แต่ว่า
รู้ว่ายังเจดีย์อยู่ บนยอด
ยังเจดีย์ แต่ว่าไม่ขึ้นไปแลว่ามันอยู่ในสภาพพันพรือ ก็ขึ้นไปเห็นกัน
แต่ว่าทางน่ะถึงแลไม่เห็นนั้น มาแลตรงไหน แต่ว่าแล
มาแลที่หล้านี่เลย
หล้าวัดตกนี่
ครับ ถึงต้นไม้แต่ละมันสูงนี่ สี่คนที่ไปกัน
ใครมั่งเดียว
มิตร ตรงนี้ แล้วถึงเรือน ถึงผม ถึงคนหนึ่งจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเตือนด้วยไหม
เป็นเณรไปนะพี่
เณรพี่ ผมคนเดียวกัน
ที่ตั้งใจขึ้นไปนั้น ขึ้นไปวัตถุประสงค์อะไร
แต่แรกกันเที่ยวหรอก อ๋อ ไปหาไม้มั่ง ไปหาไม้ ทำมือเลื่อย ทำมือเลื่อยกันตรงนั้น ถึงก็ขึ้นไปขึ้นปก เห็นว่าน่าจะไปเห็นมั่ง แล้วก็ไม่เคยได้เห็นนี่
ลงลบมาบอก
ลงลบ
พ่อเจ้าพรหม
ไม่ได้บอก บอกวันหลังนี่ อยู่มันไปลาว ลาแต่หลังลาไปลาว บอกว่าไปทางเจดีย์ชาวบ้านได้เห็นที่ 3-4 วันโยนเลย ตั้งแต่
มันในยุคนั้น พ่อเจ้าพรหมได้เล่าอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องของควนธงมั่งไหม
ไม่ได้ถามเลย ก็ไม่รู้ รู้กันอยู่เลยว่าเจดีย์ยังนะ
อ๋อ
ที่เขาเรียกเจดีย์ควนธง เจดีย์ควนธง เริ่มเรียกแต่สมัยนั้น รู้เขาเรียกมาก่อนแล้วไม่ได้
เจดีย์ควนธงมันก็เริ่มเรียกตั้งแต่นั้นนะว่า ผมก็ไม่รู้รายละเอียดกัน แต่ว่าจำได้ว่าทวดเคยเล่าว่า แกสาวๆ นู่นนะ เขาไปทำตั้ง เขาเรียกว่าตั้งพลับพลา ตั้งทัพเนาะ ตั้งทัพตอนอายุก็เรียกว่าตั้งแคมป์ ทีนี้บริเวณนั้น บริเวณที่ของไอ้อิฐนั้น ถึงที่นี่ก็ โอ้ จะใจขึ้นไปทำ โอ้ ยังไม่รู้ข้าวแกงให้กิน อยู่เป็น ทำเป็นเดือนกันเลย
จะว่าอีทำเจดีย์
นั่นนะ เป็นทำเป็นเดือน ทำ
เขาก็เล่าต่อไหมว่าที่เจดีย์นั้นคืออีทำไว้ใส่อะไร เพราะปกติเลยถ้าว่า
ใส่พระธาตุ
อ๋อ ใส่พระธาตุ คือเชื่อว่ามีพระธาตุนั่นเลยนะ
ครับ แต่ว่าพระธาตุของใครก็ไม่ระบุกัน
ครับ
ก็ใส่พระธาตุ ทวดเลยของเรา ตัวไม่ทวด
ตกลงช่างก็คือคนบ้านเรานั่นแหละนะ
บ้านเราทำกันกันเองเหมือนกัน
อดีตผู้ใหญ่บ้านเอียด อายุ 80 ปี บ้านอยู่หมู่ที่ 6 บ้านน้ำขาว
เรื่องเสือแต่เด็กว่ายังอะไรบางทีที่ได้ยินข่าวคราวเรื่องราวเรื่องคนเฒ่าคนแก่ก็เล่า
มันไอ้เสือ ไอ้อะไรก็อย่างไร ร้อยเบี้ยว ผมได้เล่นมั้งเลย
อายุกี่ปีได้ตอนนั้น
ตัดยาง 18 ไปได้
มันก่อนสงครามหรือหลังสงคราม เสือร้อยเบี้ยวนี่
สงคราม 84
ครับ 84 ถึง 90
สงคราม 84 นั่น เดี๋ยวละผมอยู่ ม.ไหนเลย ทป.
โอ้ เรียน ทป. เลยเนาะ
เรียน ทป.
แสดงว่าเสือร้อยเบี้ยว
ศิษย์ครูเต็ม
เสือร้อยเบี้ยวนี่หลังนี่
โตเดียวกันแหละกับขุนเพลินนี่ นั่งโตเดียว อ๋อ ส่วนขุนเพลินแต่ไม่ใช่ลูกไก่คน
<laughs>
ส่วนจริง
เอาเลย ถึงที่ว่าได้เล่นเลย ที่ว่าเดียว
เสือนี่
ครับ ที่ว่าได้เล่น
ผมตัดยางอยู่ตรงนั้น โอเค ตัดทุกคนนั่งนวลละยางไปเลย ยางไป
นาลำ อายุ 67 ปี บ้านอยู่หมู่ที่ 3 บ้านโอกวัด
ไม่เคยเป็นผู้นำไหมตอนนั้น
มันก็ลุงเจ้านู่นแหละ ลุงเจ้าพรหม ลุงเจ้าเอียด ท่านบ่าวก็ไปขึ้น
อ๋อ ในวัดโอกนี่ก็ไปขึ้นนะ
ไป ถึงคนเฒ่าๆ คนนั้น พ่อเฒ่าอิ่มนู่นแหละ ถึงมีตาปาน บ้านกู คนบ้านกูลุย ไม่บอกไม่ถูก คนหมู่ 1 ก็ลุย หมู่ 10 ก็ยัง แต่ไม่ลุงนุกเอวนู่นเลยนู่น กลางคน คน ถึงหลังๆ มันก็หยุดซะละ แต่เด็กๆ ขึ้นทุกปี ถ้าว่าเดือน 5 แรมค่ำ 1 มาว่าลืมกัน
เดือน 5 แรมค่ำ 1 เนาะ เดี๋ยวไทยเด็ก
แต่ว่าเดือน 5 ทุกปี
พระก็ขึ้นไปฉัน
พระขึ้นฉันข้าวบนนู้นเลย นั่นแหละเราเอาน้ำใส่ผ้าในข้างขวด เกละไปวันนี้แหละ บาดบาไป ขึ้นไม่ไหว ถึงยุงต้นไม้ขึ้นไป
ขวดแต่ก่อนมันขวดพลาสติก คือ
ขวดนี้และขวดขาวนี้แต่เด็ก
ขวดแก้วอันนั้นนะ
แล้วขึ้นลงเน่งยุงไม้ขึ้นเลย ก็มายุงพลัดเลยตรงนั้นนะ ขึ้นทางนี้เลย ทางป่ายางนากุ้งมาแหละ แต่ว่าทางเสกตาดีมัน
เวลาของขึ้นก็ขึ้นพร้อมๆ เดี๋ยวค่อยไป
ไม้ขึ้นพร้อมกันไปนี่แหละ เจ้าเล่า คิดว่าได้ยินแต่เสียงโบคนนี่แหละ ขึ้นไปนะ
จะปีหนึ่งหนหนึ่งหรอกเลย
ปีหนึ่งหนหนึ่งนั่นแหละ อยู่ๆ มันก็หยุดซะเลย
สมัยนั้นนาลำอายุกี่ปีได้
13 14
14 เด็กๆ
เด็กๆ นู่นแหละ แต่ว่าออกโรงเรียนเลยแหละ
มีอะไรประทับใจมั่งนะที่ขึ้นมาตัวเรื่องหนุกๆ เรื่องได้เล่นได้ลื่น
แต่ภาษามึงหนุกภาษาเด็กขึ้นตรงเนี้ย แต่ว่าเห็นทางนู้นตรงคู่เนาะ เห็นเล เราขึ้นไปอยู่บนนู้นนั้น เราขึ้นไปอยู่ที่ฐานมันนั่น เราได้เห็นเล ดีใจลาวเลย แต่เด็กผมไม่ใช่ผม
ถึงขึ้นไปทำพรือกับควนธง
ก็ขึ้นไปนมัสการนี่แหละ ไหว้ก่อนแล้วพระให้ศีลเลย รับศีลกัน
คนเฒ่าคนแก่ก็สอนพันพรือมั่งว่าที่ควนธงนี้คือเป็นที่อยู่พันพรือนอกจากทำเจดีย์ขึ้นน่ะ ทำไว้ใส่อะไรพันพรือนี่ ก็เล่าให้ฟัง
ก็ไม่เล่าสิ
แต่ความเชื่อนาลำ แต่ว่านาลำเชื่อว่ามีอะไรมั่งในนั้น
มีธาตุ เดี๋ยวก็ว่าลุงเจ้านั่นเลยก็เลี้ยง ลุงเจ้าลูก
นั่นแหละก็ลาวเลย
ก็เลี้ยงไง เวลาที่ให้ทิ้นไว้เหลวนี้เลยฮะ
ว่ามี
ก็ยังสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเลย ครับ นี่ก็ว่าให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานนั้นถึงไม่แก่เหลวก็ให้เขา ทำให้ได้ขึ้นได้นมัสการกันนั่นแหละ พอหลังๆ
นายจำลอง อายุ 51 ปี บ้านอยู่หมู่ที่ 2 บ้านคู
ก็เป็นตาดตาดตรงตอน ตอนตอน พอจำได้ไหม ครับ ผมพอจำน้อยๆ
ตอนนั้น ตอนแก
ผมอ่อนกว่าครูยา แต่ว่าผมพอจำได้เลยเนาะ ผมเดี๋ยวแล้วผมบอกไม่ได้ว่ากี่ปี แต่ผมจำได้เลย
เขาพวกขนทรายขึ้นไปไสอะ
ขนทรายขึ้นไปทำนี่แล้วอย่างว่า แต่เจดีย์
ขึ้นไปดับอิฐ
นั่นแหละ
บูรณะได้
ไม่แน่ละ ทำอะไรตรงนั้น แต่ว่า ขนทรายในคลองตรงนี้นะ คลองไอ้ตรงกลางนี่ พากันยกกันเป็นตอนตอน พากันเป็นตอนตอน อ่ะ ควัก คนนี้ตอน คนนู้นตอน คนนี้ตอน ไม่ปักคนตาดก็ตาดกันนั่นแหละ นั่นผมพอจำได้น้อยๆ
บันทึกของความทรงจำของบุคคลที่เกิดมาต่างยุค ต่างเวลา ต่างประสบการณ์เหล่านี้ คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่ต้องเก็บบันทึกเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาเรื่องราว ทั้งในแง่ของวัฒนธรรมประเพณี สภาพพื้นที่ภูมิประเทศ ความอุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ และที่สำคัญคือ ระบบเครือญาติของคนในน้ำขาวเอาไว้ได้เป็นอย่างดี เรื่องราวของควนธงที่กลายเป็นตำนานเล่าขานจากผู้คนจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง มีเรื่องราวที่มากมายที่เกี่ยวข้องทั้งในแง่ของพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ยังอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในอดีต เวลาคนในชุมชนในน้ำขาวหรือคนในชุมชนใกล้เคียงต้องการที่จะใช้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ สามารถไปที่ควนธงจะได้ครบทั้งหมด ซึ่งเปรียบเสมือนควนธงเป็นศูนย์การค้าของคนในอดีต พันธุ์ไม้ต่างๆ ทั้งในแง่ที่เป็นยาสมุนไพร ทั้งในแง่ที่เป็นไม้ที่นำมาใช้ในการสร้างที่อยู่อาศัย ทั้งในด้านอาหาร อยู่รวมอยู่พร้อมแล้วที่ควนธง เรื่องของกิจกรรมทางศาสนา ควนธงคือแหล่งที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุด ตามความเชื่อของเราชาวพุทธ เรามักจะเชื่อว่า สิ่งที่เราเคารพบูชาสูงสุดต้องอยู่เหนือบนศีรษะของเราเสมอ ควนธงจึงเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 200 เมตร เป็นตำแหน่งที่เราเชื่อว่า เรานำเอาสิ่งที่เราสักการะบูชา คือองค์พระธาตุขึ้นไปบรรจุเอาไว้บนยอดเจดีย์ควนธง ที่สำคัญ ควนธงมีเรื่องราว มีตำนานเล่าขานที่สำคัญยิ่ง เช่นเรื่องราวเล่าขานที่คนในชุมชน เมื่อเอ่ยถึงเรื่องควนธง มักจะโยงไปถึงเรื่องของเสือร้อยเบี้ยว ที่หลายๆ คนของคนน้ำขาวมักจะรู้จัก ที่สำคัญควนธงคือแหล่งทำมาหากิน เป็นแหล่งอาหารของผู้คนในชุมชน อาจารย์สนิท ถิ่นชนะ เคยเปรียบเทียบให้ฟังเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของควนธงอย่างน่าฟัง ท่านอาจารย์สนิทกล่าวว่า ควนธงคือห้องครัว ห้องอาหารของคนน้ำขาว เวลามีงานมีการ ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานแต่ง หรืองานตาย ย่าหนัดส้ม คือผักแกงส้มลมที่เอาไปใช้ในงาน ไม่ว่าจะตั้งงานกี่วันกี่คืนก็จะพางานได้รอด นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของควนธง พวกเราทุกคนซึ่งเป็นคนในรุ่นปัจจุบันโชคดีที่ได้เข้ามามีโอกาสร่วมกันในการสืบทอด ยื่นมือออกไปสัมผัส นำเอาความทรงจำที่พวกเราได้รับจากคนรุ่นก่อน และก็ยื่นมือต่อไปให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้สัมผัสซึมซับเอาความทรงจำที่พวกเราได้รับกันมาจากคนชั้นคนหนึ่งไปสู่อีกชั้นคนหนึ่ง ให้ลูกหลานของเราได้สัมผัสเอาความทรงจำที่เรามีจากคนรุ่นชั้นคนของเราไปสู่รุ่นชั้นคนของลูกหลาน แล้วก็ลูกหลานเหลนโหลนต่อไปในอนาคต